โอเค ไปลุยกันต่อประตูใหญ่เราจะเจอบอสหรือเปล่า ไม่ใช่บอส อะไรเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมพลาดอะไรอีกแล้วเนี่ย อ๋อนี่ไง โอ้โหไอ้นี่ขายได้แพง เกือบไปแล้ว เอาละพี่ครับผมมาแล้ว อย่างนี้ก็ได้เลยไม่ต้องย่อง วิ่งไปได้เลยครับมันหูไม่ค่อยดีนะไอ้พวกนี้ ยังก่อนอื่นก็ขอกระสุนหน่อยนะกระสุนไม่ค่อยมี โดดไปเลย ถ้าเราเตะมันจะได้ยินไหม ไม่ได้ยินโอ้โหหูหนวกแล้วไอ้พวกนี้ โอ้โหมันอยู่กันแบบสามมุม สามมุมอย่างนี้ก็เอาไปเลยแล้วกันนะครับ น้อยหนา เอาน้อยหนาไปกิน เละ <laughs> ยังจะรอดอยู่อีกเหรอครับมีปรสิตใช่ไหมถ้าอึดขนาดนี้เอาไม่มี ซ่อนหีบเอาไว้มีอะไร ทองคำแท่ง กระสุน โอ้พูดถึงกระสุนผมลืมเลยใส่ช่องก่อน นี่ แล้วก็ติด scope ให้ กระบอกนี้ครับแล้วก็เอา scope คูณมาติดใน sniper โอเค สมบูรณ์แบบ perfect โอ้ dog tag เพียบเลย ทหารที่ถูกทดลองชัวร์ อุ๊ย มีรูป I'm waiting ฉันรออยู่ รูปใคร รูปทหารเอ๊ะรูปตำรวจหนุ่มเอด้าหรือเปล่า สมัยเรายังอ้อๆอยู่เลย นี่ไงฟังดู
แกมาได้ไกลขนาดนี้ก็ถือว่าเยี่ยมมากเลยเด็กใหม่ ฉันได้เตรียมสนามประลองครั้งสุดท้ายสำหรับเหล่าชายชาตรีอย่างพวกเราเอาไว้แล้ว มันเป็นสถานที่ที่เอาไว้หลั่งเลือด มาหลายรุ่นหลายสมัย หลาย generation หลายร้อยปี เหมาะสำหรับจะจบเรื่องมา2 ปีก่อนของพวกเรา
ไอ้เคลาเซอร์นี่เองเหมือนมันจะท้าดวลเราเลย <laughs> มาสิพร้อมอยู่แล้วอยากปะทะ มีรอยเลือดอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ คุณได้ยินเสียงอะไรไหม เนี่ย ลุกอะไร ใช่ไหมอะไรอุ๊ย เอามานี่เลยของโอ้ ยิงทีดีดไปบักตรงนู้น แล้วไปตายตรงนู้นจะเก็บของยังไงเล่าปะโถเอ้ยอุ๊ย กองเปล่าไม่มีอะไรเลย พ่อค้า ส่งใบ quest ก่อน ขายอันนี้ อันนี้ อันนี้ โอเค ผมอัพแมกนัมดีกว่า จะได้แรงๆแบบล้มบอสเลย โอ้โห สถานที่แห่งนี้ ต้องมีตีนอยู่เพียบ และกลัวที่ไหนเล่ามาเลย จะกี่ตีนก็มา นี่ มาด้วยความแค้น อุ้ย cutscene เคลาเซอร์หรือเปล่า
ฉันกำลังรอแกอยู่เลย
อุ้ยมาแล้วฉากในตำนาน
ไอเด็กใหม่ โอ้กังวลเรื่องยายหนูนั่นอยู่ละสิ ฮะ ก็สมกับเป็นแกดีนะ ตัดสินใจอะไรก็ผิดพลาดตลอด
โอ้มันพลางหน้าด้วยเลือด
<laughs> แต่ถ้าแกคิดว่าฉันจะปล่อยแกไปจากที่นี่แบบเป็นๆแล้วล่ะก็ แกคงเป็นเด็กที่ไร้เดียงสากว่าที่ฉันคิด แกช่วยยายนั่นไม่ได้ ช่วยใครไม่ได้ทั้งนั้น
พอสักทีเคาเซอร์
โอ้
เป็นขี้ข้าไอ้คนพวกนี้ คนของคุณก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก แล้วคุณจะทำไปเพื่ออะไร แก้แค้นรัฐบาลเหรอ คิดว่าพวกเขาต้องการอย่างนี้เหรอ
ล้างแค้นอ่ะ นี่แกคิดว่าที่ฉันทำอยู่นี่ก็เพื่อล้างแค้นอ่ะ
ถ้าไม่ใช่แล้วมันเพื่ออะไรกัน
นายเห็นหรือเปล่า ในป่านั่นฉันก็ได้ค้นพบแล้วว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกนี้ก็คือพลังบริสุทธิ์ ไร้การ ปรุงแต่ง ลอสอินลูมินาดอสมอบสิ่งนั้นให้ฉัน
คุณนี่มันโคตรเชี่ยจริงๆ แต่อย่างน้อยคุณก็เคยมีกฎ เคยมีศักดิ์ศรี แต่ดูคุณตอนนี้สิ
ล้ำลึกความหลังกันพอแล้ว มายิงกันให้ไส้แตกกันไปเลย ทหารมา
มันไม่มีเกียรติแล้ว มันไม่ได้ทำเพื่อล้างแค้น มันทำเพื่อมันอยากมีพลัง ไอ้บ้าเอ้ย ยิ่งแค้นก็ไปอีก เองมันเสียสติไปแล้ว ตาย จะโดนปืนกันเหรอลุง ทำไมเราย่อยิงไม่ได้เหรอ ทำไมต้องยืนยิงอะ ธนูอะลุง นี่มันยุค โอ้ยโอ้โหโอ้โหพัง นี่มันยุคไหนแล้ว ใช้ธนูบ้านนอกจริงๆอะลุง ผมแม่นนะ จะบอกให้ ผมหายไป2 ปี ผมโหดกว่าเดิมเยอะ ปัดได้ด้วย แล้วก็เก็บมีด โดดได้ นี่คือฉากในตำนาน ตำนานมาก ตำไปเลย แกทำลูอิสเพื่อนฉัน เอ็งโหโดดไปไหนวะเดี๋ยวนี่ ฉันจะเสียบแกให้เหมือนแกเสียบลูอิส ฉันจะ โอ้โห โอ้โห หูแวบไปแวบมาได้ ไอ้บ้า มันได้พลังมาแล้วใช่ไหมเนี่ย อ้อระเบิดแสงและหายไปเลย อยู่ไหน อยู่ไหน มันอยู่นู่นอีกแล้วเหรอ ฮะ เอา โดยกระจอกหนี เก่งจริงก็อย่าหนีดิลุง นี่อะไรเนี่ย มียาให้ตรงนี้ มีอันนี้ แล้วก็หมุนเหรอ เปิดประตูตรงนั้น ทำไมต้องให้เราเปิดไกลขนาดนี้ โดดไปเลย
You remember the fight in the jungle? We barely made it out alive.
Go with your gut, don't think.
โอ้
That was the first thing you taught me.
ติดกับดักแบบนี้ใครจะไม่เห็นลุงโง่ <coughs> ติดกับดักแบบนั้นใครจะไปไม่เห็นใช่ปะ
He's turned this place into one big trap. I can't fight him on his terms.
โอ้ โอ้ย่องมาด้านหลัง ลุง ถ้าลุงใช้ปืนผมตายไปนานแล้ว แต่ว่า เราไม่สามารถปลดได้ฮะ ต้องยิงทิ้งเอา ระเบิดชาวบ้านยังเนียนกว่าอีกลุง เออ เฮ้ย
Ready to die.
อะไร โอ้ โหลุงไม่กระตุกเลย โอ้เลเซอร์มัน หยบอยู่ตรงนี้ เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรของเล่นใหม่ โอ้ป้อมปืน นัดเดียวก็พังแล้วอะ <laughs> ลุงใช้ของอะไรเนี่ยทำไมมันพังง่าย
I'm no stranger to covert
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงมันอยู่แถวไหน
remember?
เสียงมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
How could I forget? Shit.
คือถ้าลุงไม่พูดนี่ลุงฆ่าผมได้นานแล้วนะ ลุงพูดมากไงบ้าน้ำลาย เออ ตัวลายบ้าน้ำลายจบไม่สวยหรอก ลุงเอาเวลาติดปืนมายิงผมดีกว่ามั้ง
I love a good hunt.
อุ๊ยอุ๊ยอะไร ธนูติดเลเซอร์ ถ้าไม่ติดเลเซอร์นี่คือผมก็ไม่เห็นแล้วนะ
You got lucky.
เสียงมาอยู่แถวนี้เมื่อกี้ มี save ด้วยมียาแหมทิ้งยาให้เราด้วยใจดีจัง เออ
I admit,
ผมเห็นเลเซอร์ แวบๆ
you've done well to stay alive this long.
I'd be dead if I kept listening to people like you.
The Reaper comes for cowards and the careless alike. Which are you?
I don't know. Guess I'll ask when I see him.
โอ้โอ้โอ้โห ยิงมาดิลุง อยากยิงยิงมาเลย ผมมี sniper ผมไม่กลัวลุง <coughs> ไหน นี่ไง scope ไกลไม่จำเป็นครับ แค่นี้ก็ยิงโดน <coughs> ผมเริ่มไอแล้วลุง ผมเริ่มเจ็บคอแล้ว แต่ขอฆ่าลุงก่อน ไม่งั้นผมนอนไม่หลับ โอ้โห มันแม่นจริง หูแรงมาก ธนูมันแรง แอบแป๊บ เฮ้ยเรามียาเหลือง โอ้หลอดเลือดเราจะเต็มแล้ว เยี่ยมไปเลย อ่ะ เต็ม หลอดเต็ม อย่
You've really gone all out for me.
าเพิ่ง ยิง
You shouldn't have.
Anything to make the pretty boy feel special.
<clears throat>
You passed with flying.
เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห ขว้างระเบิด แถมเปิดประตูให้เราด้วยนะ ใจดีจัด
This is it, soldier!
โอ้โอ้ปืนกลเลยอ่ะลุง โอ้โห เราก็อึดเกิน แล้วมีดเราอยู่ไหน โอ้ไม่ใช่มีดดิปืน ลงมาเลย มาโดนผมกระทืบสักที ทำลูอิสอะลุง ทำไมทำคนไม่มีทางสู้ โอ้โอ้จะ มาข้างหลัง
I'm not falling for your mind.
มาดิ อุ้ย โอ้ย
You're really doing this?
โอ้ย
It's not too late.
It's not too late
You and me are two sides of the same coin.
<coughs>
Guess that means we'll never see eye to eye.
มันโดดไปไหนแล้ว ผมมีลูกซองที่โคตรแรงมากเลยลุง เอาไปเลย อย่า เอ้ยจะหลบหลบหลบ ยิงตูด ยิงตูด ทิ่มตูดลูอิสเหรอ ยิงเลย โหแดงทั้งตัวเลยลุง
I take that as a compliment.
โห cutscene
ถอดหมวกแป๊บ
ถึงกับถอด หมวกได้หรือยังไอ้คลาวเซอร์
We done here, Krauser?
บอกแล้วบอกอีกบอกซ้ำบอกซาก
เฮ้ยแก้ผ้าทำไมลุง เกเรเหรอ โอ้ไม่ใช่ เบ่งกล้าม โอ้ลุงเกเรอะ ลุงยิ่งชอบเข้าข้างหลังด้วย ผมกลัว
แกมันอ่อนแอเกินไปที่จะตัดสินอะไรที่จำเป็น นี่แหละคือข้อแตกต่างระหว่างแกกับฉันไอ เด็กใหม่
ข้อแตกต่างเหรอ แต่ผมมีปืนนะลุงอย่าลืม ลุงมีแค่มือ เอาพัง พังหมด
ถึงเวลา จบการสอน
มันสอนเราจบแล้ว บทเรียนจบแล้วเหรอ
ดูพลังของฉันสิ
กูไม่กลับแล้วไอ้บ้านี่
You've lost it completely, Krauser.
มันกลับตัวกลับใจโอ้เจ้าจ้าโอ้โหพุ่งมาอย่างนี้เลยเหรอ นึกว่าเกม Prototype
So that's your true power? Oh, I'd ask for a refund.
<laughs> โอ้ถ้าได้พลังแบบนี้ขอคืนดีกว่า คือเราไม่ต้องกลัวครับคือถ้ามีเสียงก็คือเราเตรียมกดหลบได้เลยไอ้นั่นมันบ้าน้ำลายเนี่ย ก่อนจะโผล่มามันต้องพูดไอ้เนี่ย ปล่อยมันพามไป cutscene อีกแล้ว cutscene เยอะมาก <coughs> เอาพังไม่ใช่พังโดนดึง
จะรีบไปไหนยังฝึกไม่เสร็จ
โอ้ยสองมือเลยเหรอ
บทเรียนสุดท้ายฉันจะสอนให้แก เดี๋ยวนี้นี่แหละ เฮ้ย
ดูเหมือนอาจารย์ต้องโดนสั่งสอนบ้างแล้ว
โอ้ยมั่นใจอะไรขนาดนั้นไอ้เด็กใหม่
ลุงอย่าพูดเยอะดิตัวลุงอ่ะมันพากยากมันเจ็บคอรู้ไหมเจ็บคอที่สุดแล้วแถมยังพูดมากอีก โอ๊ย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 เราจะตายผมลืมดูเลือดตัวเองเดี๋ยวฮิวก่อนฮิวก่อนลีออนใจเย็นๆนะตั้งสติ ฮิวก่อนฮิวก่อน เอายูทเลย ถีบหน้าทีดิ เซ็ตผมมาซะหล่อเลยนะ หลบได้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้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 ตบหลังเลยทำไมผมกันไม่ได้อะ โอ้ยิงขา ผมว่าไอ้หมอนี่มันต้องใช้แมกนัมแล้วล่ะ นี่กันได้เดี๋ยวนะลุง <laughs> reload แมกนัมก่อน
Until the mission's finished, you'd have said the same once.
ชอบจับ จริงอะหัวเนี่ย เฮ้ย โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวผมลืมดูเลือดตัวเอง เอาสเปรย์เลย โอ้โห มันยังจะตีได้อีกขนาดใช้แมกนัมยิงระเบิดแสงวะล่ะได้ข่าวว่าลุงชอบใช้ ไปไหนแล้วเอา เหมือนมันรู้อ่ะ โอ้โหท่าแบบนี้จะหลบยังไง จับหัวอีกแล้ว อย่ามาจับ
The way you're going,
เออ
there won't be anything left to protect. You'd have known that once. That's where you're wrong.
โอ้
I didn't know a
โอ้
thing.
โอ้โหหลบยิงตูด ที่ไปตกไปเลย จับอีกแล้ว แล้วกันไม่ได้ด้วยนะท่าเนี้ย ลูกหมดแล้วนะลูกซองเนี่ย ขึ้นไปอีกแล้ว โอ้ย หลบยังไง อ้า
Would have done well to accept this power.
ได้นะลุงนะ โดดไปก่อนลีออน
Turn into a freak like you.
หยิบปืนกลขึ้น มา
You gotta be out of your mind. Always trying to get the last.
กันได้กันได้ โอ้โดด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  อะโอ้โหเตะชอบเตะอะลุง โอ้ย ลูกปืนนี่ก็หมดอย่างไว ตาย ตายแล้วเหรอ อะไรจะหยิบมีด
เอาเลย แกรู้ว่าต้องทำยังไง
เอ้า ทำลงเหรอลีออนเคยเป็นอาจารย์เรานะ ลีออนทำไม่ลงเหรอครับผมว่า นี่ไง เขาแค่บอกว่า ไอ้นี่มัน
นั่นแหละ
ลีออนบอกมีหนามตำอยู่เดี๋ยวผมเอาหนามออกให้นะใช้มีด ทำไม่ลงหรอก โอ้ <laughs> ไม่ลงครับแต่ลงมิดด้ามเลย โอ้
ฉันฝึกแกมาดี
สอนเรามาดี
ลีออน ตายดีกว่า
ดีเกิน แต่ลุงทำลูอิสผมไม่ให้อภัยหรอก
ใช่แล้วพันตรี คุณฝึกผมมาดี
นี่ก็ยอตัวเองด้วยปากสั่นแล้ว โหได้มีเคาเซอร์มาอย่างเจ๋ง อย่างใหญ่ <laughs> แล้วอะไรอ่ะอยู่ๆประตูก็เปิด ใครมันเปิดให้เราเนี่ยเอด้าเหรอ ทำลูอิส ยิงซ้ำไม่ได้ด้วยแหมแค้นมัน ไปก็ได้ cutscene นอนแห้งอยู่ตรงนั้นเลย โอเคครับก็จบไปแล้วอีกหนึ่งตอน <laughs> โคตรมันเลยโหผมว่าผมพากจนเจ็บคออีกแน่เลยไอ้เคาเซอร์ พากใช้เสียงพากยากมากแถมพูดอย่างเยอะ <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย